ใครเอาลูกขึ้นต่อ
หนูเองค่ะ
นางมินตัน
ทำไมล่ะคะ จะเรียกผู้ปกครองหรือว่าให้หนูไปขึ้นห้องปกครองดีคะ
อยู่เดี๋ยวนี้เลยนะ
ไม่หยุด ว่าไงล่ะคะ จะให้หนูไปรับห้องน้ำหรือว่าจะเรียกผู้ปกครองมาคะ
นี่โทรศัพท์ของเธอในมินตัน ที่หลังเธอก็อย่าเอามาอีกล่ะ เธอน่ะทั้งเรียนดีกีฬาก็เล่นได้ เธอทำได้หมดทุกอย่างเลย ทีหลังก็อย่าเอามาอีกล่ะ
ผลตรวจเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากระยะสุดท้าย ทำไมคุณต้องทำขนาดนี้คะ คุณต้องการให้พวกหนูสงสารคุณเหรอคะ คุณอย่าเรียกร้องความสนใจมากเลยค่ะ หนูจะเอาเรื่องนี้ไปบอกเพื่อน แต่เลขนี้งวดที่แล้วออกแล้วนะคะ
ครูจะให้นะ
ครูคะเลิกแอปได้แล้วค่ะห้องหนูรู้กันหมดแล้วว่าครูทำใบรับรองแพทย์ปลอม
อ่ะอ่ะพอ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 
มันก็แค่มะเร็งต่อมลูกหมากเองไม่ใช่หรอ เดี๋ยวถ้าฉันสอนรุ่นนี้จบอ่ะ ฉันก็ไปหาหมอเองแหละ ขอบคุณแกนะที่เป็นห่วงอะ
สวัสดีค่ะนักเรียนครูชื่อคุณครูจุ๊บแจงรูปิตานะคะหรือเรียกครูสั้นๆก็ได้ว่าคุณครูจุ๊บแจงค่ะครูเป็นครูที่ปรึกษาชั้นม หกทับห้าปีนี้นะคะ ครูเป็นคนบ้านหนองหอยนี่แหละค่ะตำบลนาหนังอำเภอพิสัยจังหวัดหนองคายค่ะยังไงครูขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะ
ทุกคนต่อไปเนี้ยไม่ต้องเรียกครูว่าครูจุ๊บแจงลูบิตาเรียกว่าครูบาบูน
ครูจุ๊บแจงคะ พอดีว่าผอ.อยากจะแจ้งว่าห้องม หกทับห้าปีเนี้ยเกรดเฉลี่ยแย่มากเลยนะคะ และที่สำคัญห้องม หกทับห้าปีเนี้ย ดูเกเรมากเลยค่ะ
ดิฉันก็ว่ามันไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะคะ ดิฉันคิดว่ามันอาจจะเป็นเพราะเราหาวิธีเข้าหาเด็กพวกนั้นไม่ได้เฉยๆค่ะ และที่สำคัญคือ เด็กพวกนี้เวลาดิฉันสอนอ่ะ มันก็เรียนดีมาตลอด ตั้งใจเรียนกันหมดค่ะ
ทุกคน ฉันว่าเราตั้งใจเรียนกันดีกว่าเถอะ
ฮะ แกบุ้ยหรือเปล่าทีนี้บอกให้ตั้งใจเรียน
อ่ะนี่เธอโดนยายบาบูนบังคับมาเหรอ
โอ๊ยกูจะเคซี่
นักเรียนคะ วันนี้ครูมีเรื่องจะมาบอก คือครูจะลาออกแล้วนะ
เห็นปะสุดท้ายก็ไม่มีใครสนใจเราอยู่ดี
ตลอดระยะเวลาที่ครูเป็นที่ปรึกษาพวกหนูมา ครูดีใจมากๆเลยนะ ตั้งแต่วันแรกที่ครูได้มาเป็นที่ปรึกษาห้องหนู และครูเห็นความพัฒนาในตัวพวกหนูมาก ครูดีใจมากนะ ครูขอให้พวกหนูสอบติดมหาลัยที่อยากเรียนนะลูก
ครูคะ เราให้พวกเราสอบติดก่อนไม่ได้หรอ
มันไม่ทันแล้วแหละลูก ครูคนใหม่เขากำลังมาแล้ว
คุณจะแฟนค่ะหนูขอโทษนะคะ ต่อไปเนี้ย หนูจะดูแลเพื่อนทุกคนแทนครูเองค่ะ
ครูขอบคุณเธอนะมินตัน
โชคดีนะคะ นี่ตื่นได้แล้ว ผลคะแนนออกแล้ว นี่เคฟเธอได้เก้าสิบเก้าคะแนนเต็มร้อย
หูเพราะเธอเลยนะเนี่ยนิวตันฉันถึงได้สอบผ่านเนี่ย
นี่การกล้วย เธอได้ห้าสิบหกคะแนนเต็มร้อย น้อยอ่ะ ไม่เป็นไรครั้งหน้าเธอตั้งใจมากกว่านี้แล้วกัน อืมโอเค ครูคะ ตอนนี้พวกหนูกับเพื่อนๆก็จบมปลายกันแล้วนะคะ คุณครูดีใจไหมคะ โนเบลกับไอรินก็ติดคณะนิเทศศาสตร์ได้เป็นดาราแล้วค่ะ ส่วนก้านกล้วยก็เป็นวิศวกรรม เชฟก็เป็น beauty blogger ค่ะ หนูทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับครูได้แล้วนะคะครูจุ๊บแจง ครูจุ๊บแจงไม่ต้องห่วงนะคะ ขอให้ครูจุ๊บแจงไปเป็นนางฟ้าบนสวรรค์นะคะ